สวัสดีครับ ดับเบิลยู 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 ดอท มอนซี่ช็อป ดอท คอม ครับ วันนี้จะมารีวิวตัว room to room นะครับ เป็นตัวที่ช่วยในการปล่อยสัญญาณไวเลสให้กับกล้องวงจรปิดนะฮะ ขยายสัญญาณทำให้ภาพและเสียงส่งไปได้ไกลมากยิ่งขึ้นนะครับ มาดูนี่คือกล่องของเขาครับผม ใหญ่มากฮะ เดี๋ยวเปิดกล่องดูครับว่าข้างในจะมีอะไรให้บ้างนะฮะ ตัวนี้ก็จะมีภาครับภาคส่งนะครับผม ก็อันนึงจะเป็นตัว transmitter นะฮะ เขาเรียกว่าตัวส่งครับผม เราก็สามารถ connect กล้องเข้ากับส่วนของวิดีโอตัวนี้นะฮะ แล้วเสียงสองอันก็เท่ากับตัวนี้ครับผม ส่วน receiver เป็นตัวรับ มันก็จะ มันก็จะเสียบตัวนี้เข้ากับตัวภาคของภาคของตัวรับ เช่นจอนะครับผม แล้วเราก็ตั้ง channel ให้ตรงกันตรงนี้นะฮะ ตั้ง channel ให้ตรงกันเสร็จ เช่นด้านนี้ต้องเป็นสีก็ต้องเป็นสีเหมือนกันทั้งสองอันนะฮะ มันก็สามารถส่งระยะได้ไกลมากเลยครับผม เดี๋ยวผมจะดูให้ว่ามันส่งได้ไกลถึงเท่าไหร่นะฮะ อันนี้จะส่งได้ถึง สองพัน สองพัน เมตร away นะฮะ โห ไกลมากเลยครับ อืม สามารถส่งได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะครับผม สนใจสามารถสั่งสินค้าได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท มอนซี่ช็อป ดอท คอม นะครับ ขอบคุณมากครับ